สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ครูสอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เรามาเรียนบทที่สี่ งานประดิษฐ์ค่ะ เราจะทำใบงานประโยชน์ของการประดิษฐ์ของใช้จากใบตอง ประโยชน์ของการประดิษฐ์ของใช้จากใบตอง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เกิดความภาคภูมิใจที่สามารถประดิษฐ์ของใช้จากใบตองได้ด้วยตนเอง ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของครอบครัว ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตัวอย่างการทำใบงานนะคะ ประโยชน์ของการประดิษฐ์ของใช้จากใบตอง เขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ หนึ่ง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สอง ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สาม เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และ สี่ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของครอบครัวค่ะ วิดีโอจบแล้วนักเรียนตั้งใจทำงานส่งครูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ